คู่แข่งของชิป Apple M1 กำลังจะมาแล้วครับ นี่คือผลงานของ Qualcomm กับชิป Nuvia ARM Chip เว็บไซต์ Tom's Hardware นะครับได้เปิดเผยว่า Qualcomm กำลังเตรียมที่จะผลิตชิปขึ้นมาสู้กับ Apple M1 หรือ Apple Silicon โดยชิปตัวนี้นะครับมีกำหนดออกมาในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม หรือปีหน้านี้เองนะครับโดยในปีที่ผ่านมานะครับ Qualcomm ได้ประกาศแผนการพัฒนาชิปบนพื้นฐานของ ARM ซึ่ง Qualcomm เนี่ยเขาเป็นเจ้าแห่ง ARM โดยเฉพาะใช่ไหมฮะเขาทำชิปบนมือถือมายาวนานหลายสิบปีอยู่แล้ว คราวนี้กำลังจะนำเอาสถาปัตยกรรม ARM เนี่ยมาทำเป็นชิปแบบ System on Chip หรือว่า เอส โอ ซี นะครับ เพื่อขึ้นมาใช้บน พี ซี ถามว่าเคยทำไหม เคยทำแล้ว ก่อนหน้านี้เราเคยมีโน้ตบุ๊กนะครับที่ใช้ Snapdragon แปดสี่ห้า หรือ แปดสามห้า ใส่เข้ามาเป็นโน้ตบุ๊ก พี ซี ที่มีระบบ ARM นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยตอนนั้นนะ Qualcomm บอกว่าในอนาคตจะผลิตให้มันสามารถเป็นชิปที่ใส่ซิมได้ มีระบบ cellular ในตัวใช่ไหมครับ แล้วก็โอ้โห sleep ไม่ต้อง reboot เครื่องเปิดปิดได้แบตเตอรี่ ยี่สิบสอง ชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นเป็นเพราะอะไรทำไม โน้ตบุ๊กที่เป็นชิป Qualcomm ถึงไม่ถึงไม่เกิด คือไม่รู้ว่าผลิตออกมาน้อย แล้วไม่ค่อยมีจำนวนขาย หรือว่าทำออกมาแล้ว ไม่มีใครไม่มีใครกล้าซื้อ เออ ผมไม่รู้จริงๆนะตอนนั้นอะคือได้ยินข่าวผมยังอ่านข่าวอยู่เลยว่าชิป Snapdragon แปดสี่ห้า บนโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยโอ้แบตเตอรี่ run ได้ ยี่สิบสอง ชั่วโมงเลยเรายังคิดอยู่เลยว่าแล้วทำไมอยู่ดีๆเงียบหายไปนะครับ ซึ่ง แผนครั้งนี้นะครับเป็นมาจากทีมพัฒนาของ Qualcomm เองที่ชื่อว่า Nuvia นะฮะ Nuvia เนี่ยเป็นทีมที่กำลังพัฒนาชิปตัวใหม่นี้ แล้วคาดว่าจะมาสู้กับ Apple Silicon ก็คือจะเป็นชิปที่ทำมาเพื่อคอมพิวเตอร์ พี ซี โดยเฉพาะ แล้วมีทั้งโน้ตบุ๊กและมีทั้งเดสก์ท็อปแล้วสามารถใช้กับระบบปฏิบัติการ Windows ได้ด้วย นี่เอาละครับ ถ้า Intel สู้ไม่ได้งานนี้เรายังมีความหวังอยู่นะครับ Qualcomm อาจจะขึ้นมาสู้ได้นะครับ ซึ่ง Qualcomm ก็ประกาศกร้าวเลยนะครับว่าชิปตัวใหม่นี้จะแข่งกับ M Series โดยตรง ถ้าออกปี สองพันยี่สิบสาม เขาจะเป็นคู่แข่งของ M วัน หรือจะเป็นคู่แข่งของ เอ็ม ทู แล้วถ้า เอ็ม ทู ออกมา Qualcomm จะสู้ได้ไหม <laughs> เรื่องนี้น่าคิดนะครับ โดยคุณคริสเตียน เอมองนะครับ ประธานและ ซี อี โอ ของ Qualcomm นะครับ เปิดเผยว่าทีม Nuvia ตอนนี้นะครับ อยู่ในกระบวนการพัฒนา และกำลังจะเข้าสู่เป้าหมายแล้ว ชิปตัวนี้จะใช้ในแล็ปท็อปฝั่ง Windows เปิดตัวให้ถึงลูกค้าภายในปี สองพันยี่สิบสาม แน่นอนนะครับ ซึ่งงานนี้ต้องมารอดูนะครับว่าจะประสิทธิภาพดีแค่ไหน ความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เกี่ยวกับข่าวเรื่องนี้ ผมอยากจะวิเคราะห์เรื่องนี้หน่อยหนึ่งในมุมของผมเองนะอ่านะฮะคือ Qualcomm เนี่ย จะไปทำบนฝั่ง พี ซี จะไปทำชิป ARM บนฝั่ง พี ซี แต่ Qualcomm ไม่ได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มทั้งหมดบน พี ซี บน พี ซี มีอะไรครับ มีเมนบอร์ด มีแพลตฟอร์มมาตรฐานอยู่ มีซ็อกเก็ตของ ซี พี ยู มีซ็อกเก็ตของ พี ซี ไอ Express มีเรื่องต่างๆเยอะแยะมากมาย ซึ่งมันไม่ได้เป็นเจ้าของเดียวกันทั้งหมด มันเป็นเจ้าของคนละเจ้าของ แล้วก็ทุกคนก็ยืนอยู่บน standard เดียวกัน ผิดกับ Apple Apple นี่มีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเอง Apple ไม่จำเป็นต้องออกแบบเมนบอร์ดให้ได้มาตรฐาน เอ ที เอ็กซ์ ไอ ที เอ็กซ์ Apple มี Apple ที เอ็กซ์ จะออกแบบบอร์ดขนาดไหนก็ได้ รูปทรงเครื่องจะเป็นทรงอะไรก็ได้ เสร็จแล้ว ซี พี ยู Apple ก็ไม่มีซ็อกเก็ต พอไม่มีซ็อกเก็ตมันแปลว่าอะไร มันแปลว่า ซี พี ยู จะอันเท่านี้ก็ได้ อันเท่านี้ก็ได้ อันเท่านี้ก็ได้ แล้วแต่เลย มันถึงเป็น M วัน Ultra ไง ก็เอา M วัน Max สองตัวมาต่อกันจิ้มค่าหากันดื้อๆ มันไม่มีข้อจำกัด มันไม่มีขอบเขต ถ้า Qualcomm จะสู้ได้เนี่ย Qualcomm ต้องไม่มีขอบเขตแบบเดียวกับ Apple เพราะอะไร Qualcomm เจอซ็อกเก็ตก็งงแล้ว เออ คุณจะอยู่บนซ็อกเก็ตอะไร ซ็อกเก็ตก็คือบังคับว่าขนาดของ ซี พี ยู ไม่ต้องเท่านี้อะ แล้วถ้าคุณจะใส่อะไรลงไป มัน มันใส่ได้ที่ไหนอะ die มันเท่านี้อะ ใช่ไหมฮะ จะไปเปลี่ยนซ็อกเก็ตทั้งหมดเหรอ คุณเปลี่ยนได้หรือเปล่า ใช่ไหมฮะ แล้วคนอื่นเขาจะตามคุณหรือเปล่า เมนบอร์ดก็ต้องมีข้อแม้ว่าอย่างนี้ พี ซี ไอ Express อยู่ตรงนี้นะ เป็นกี่ X กี่ X เชื่อมต่อ North Bridge South Bridge แบบนี้นะ มันเป็น pattern มาตรฐานอยู่ ไม่งั้นนะ Qualcomm ต้องออกแบบใหม่หมดเลย คือตั้งแต่เมนบอร์ดเลยทั้งเมนบอร์ดเลย แล้วเอาการ์ดจงการ์ดจอลงไปอยู่ในนั้น เอาแรมทุกอย่างมาอยู่ในนั้น ไม่มีซ็อกเก็ต จะได้ไม่ต้องไปเสียค่าลิขสิทธิ์ให้ใคร แล้วไม่ต้องไปยืนอยู่บนแพลตฟอร์มของใคร ซึ่งถ้าทำได้อย่างนั้น ผมถึงจะคิดว่า Qualcomm น่าจะสู้กับซิลิคอนของ Apple ได้ คุณผู้ชมลองคิดตามดูนะ บน พี ซี เนี่ยข้อจำกัดมันเยอะ มัน มันไม่ใช่เค้กก้อนเดียวที่ใครจะเป็นเจ้าของ มันแบ่งเค้กกันหลายก้อนอยู่ มันทำให้ขีดจำกัดในการพัฒนามันมีอะไรกั้นอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าสนใจ แล้วก็ต้องจับตาดูครับว่า Qualcomm จะทำเรื่องนี้ได้ดีแค่ไหน โดยส่วนตัวผมไม่ได้อวย Apple ผมไม่ได้เห็นว่า Apple เป็นเทพเจ้า แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ Apple คิดเนี่ยมันถูก คือต้องไม่มีกรอบไม่มีข้อจำกัด แล้วทำอะไรก็ได้ แล้วมันถึงจะพัฒนาได้แบบสุดๆ ฝั่ง พี ซี เนี่ยผมเชียร์ให้เลิกกฎนี้เช่นกัน ไม่มีซ็อกเก็ต เชื่อมเลย คนอาจจะเห็นแย้งว่า อ้าว แล้วเวลาจะเพิ่มแรมทำยังไงพี่ ก็ไปร้านแล้วไปจี้ออกแล้วเอาแรมแท่งใหม่เชื่อมเข้าไป บักกีเข้าไป <laughs> ทำใหม่ มันไม่ต้องดึงเข้าดึงออกแล้ว มันไม่ต้องอัปเกรดสเปค มันจัดมาเป็นชุดขายแรม สิบหกกิก สามสิบสองกิกก็ซื้อกันไป เพราะคนส่วนใหญ่ทุกวันนี้ถามหน่อย ซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ไป น้อยคนมากนะ ที่จะเพิ่มแรม ใช่ไหม อย่างมากก็เพิ่ม storage เพราะฉะนั้นถึงเวลาหรือเปล่าที่ พี ซี จะปลดพันธนาการของตัวเอง แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยจะได้ไปสู้กับ Apple ได้ ผมเชียร์ พี ซี ด้วยซ้ำไป เพราะอยากให้สูสีกัน
ล้ำหน้าโชว์